นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ เราตั้งใจทำในส่วนของตัว WeTV Originals ในปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้จับมือกับพี่แนทนะคะ แล้วก็พี่เขตกองทัพโปรดักชั่นที่ร่วมกันสร้าง ในส่วนของตัวเรื่องนี้ ซีรีส์เรื่องนี้ก็มาจากนิยายออนไลน์ค่ะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าต้องชื่นชม ในเรื่องของตัวละครทุกๆตัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของนักเขียนด้วย คนที่ อยากจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำคนแรกต้องให้เครดิตคนนี้คุณเอิญนะคะ Creative Producer ของทาง WeTV ก็ เห็นโอกาสของเรื่องนี้แล้วก็หยิบมาทำแล้วก็ชวนพี่แนทแล้วก็ชวนพี่ฟูมาทำด้วยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ เป็นความรักใสๆแล้วก็ setting เป็นในส่วนของมหาลัยก็น่าสนใจมากๆ ก็อยากจะฝากซีรีส์ Monster Next Door นะคะ ให้ เข้าไปนั่งอยู่ในใจคนที่ชื่นชอบซีรีส์วายกันค่ะ
จุดเด่นมันอยู่มันแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นยังไงครับว่ามันดูเหมือนว่าเป็นวัยมหาลัยหลายในเหมือนหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะเล่าไหมคะ
อ๋อได้เลยครับโอเค
เออ
สาเหตุที่เราหยิบเรื่องนี้มาทำอะครับ ซีรีส์วายปกติแล้วเนี่ยมัน เราน่าจะเคยเห็นในยุคของมหาลัยอะไรมาเยอะแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ว่าในช่วงปีๆหลายปีให้หลังที่ผ่านมาเนี่ยมัน branch ออกมันแตกแขนงออกไปมีแฟนตาซีมีมาเฟียมีเรื่องอะไรต่างๆ มากมายทีเนี้ยเรารู้สึกได้ว่าแบบคนกำลังโหยหา ซีรีส์ที่ดูง่าย ย่อยง่าย แล้วก็รู้สึกดูแล้วรู้สึกอิ่มเอมกว่าความอบอุ่นหัวใจระหว่างแบบเด็ก หน้าตาดีสองคนตกหลุมรักกันแล้วความแตกต่างของซีรีส์ของ Monster Next Door เรื่องนี้ครับก็คือเราเล่นกับอุปนิสัยที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าเป็น extrovert กับ introvert เนี่ยครับเรายังมันยังไม่มีซีรีส์วายที่ทำในการเจาะประเด็นแล้วก็โฟกัสเรื่องแบบเอ้ยคนที่มีขั้วตรงข้ามแตกต่างกันมากๆ คนที่เป็น extrovert มากๆ แล้วคนที่เป็น introvert มากๆเนี่ยครับเขาจะสามารถมีปฏิสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่ดีงาม ด้วยกันได้อย่างไรอะไรเงี้ยฮะซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเริ่มต้นจากรุ่นพี่ extrovert เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ข้างห้องของรุ่นน้อง extrovert คนหนึ่งเป็นเพื่อนข้างห้องกัน introvert ครับโทษทีครับ
Introvert
introvert คนหนึ่งแล้วก็แล้วเขาก็มีการแบบ ยุกยิกยุกยิกกันนิดหน่อย แล้วความสัมพันธ์มันก็เติบโตไปในทางที่ดีครับ
ได้ casting แสดงที่นี้มายังไงครับ
นักแสดงน้องน้องทั้งหมดเลยใช่ไหมครับผมก็
หาเป็นปีเลยค่ะ
ยังไงฮะ ถ้าไปหาคนที่เข้ากับบทในซีรีส์เรื่องนี้ได้ยังไง
คือจะบอกว่าช่วยกันค่ะ ต้องบอกว่าเราเปิด cast เนอะแล้วก็ช่วยกันทาง WeTV ทางกองทัพ เรานั่งกันมีหลายร้อยชั่วโมงมากอะค่ะ ในการทำ cast แล้วก็ต้องบอกว่า อยากให้ติดตามเคมีเคใจดีสุดๆ จริง ๆนะคะสำหรับนักแสดงเรื่องนี้ แล้วก็เฟ้นหากันมาแล้วน้องๆเก่งทุกคนค่ะ
งั้นมาที่นักแสดงเลยครับใครแนะนำตัวแล้วใครรับบทเป็นอะไรยังไงในซีรีส์ครับ
สวัสดีครับผม
ไปที่ใกล้ๆไมค์หน่อย
อ่ะมา
นี่เลยครับ
มามามา
เอาไปคู่เลยกันนะ
ขอบคุณครับพี่ผู้
เอาเลย
เชิญเลยครับ
ไม่มีคู่เหมือน
เชิญก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อปาร์คนะครับ รับบทเป็นเดียวในเรื่อง Monster Next Door ครับ ก็เล่นเป็นหนุ่ม introvert ครับ
คนนี้บุก ผมเป็นคนบุก
ใช่
ผมชื่อบิ๊กครับรับบทเป็นพี่ก๊อตครับ เป็นคนบุกเป็น extrovert ครับ ใช่ก็จะเข้ามาเป็นคนไปบุกล้ำพื้นที่ของเขาในเรื่องนี้ใช่
ระหว่าง extrovert กับ introvert ยังไงกันฮะ
ความสัมพันธ์ในเรื่องเหรอครับ
อ๋อนึกว่า <laughs> ความสัมพันธ์ในเรื่อง
ก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากแบบไม่ค่อยชอบกันก่อนแบบเขาเสียงดังแล้วก็แบบมาคุกคามความแบบสงบของโลกของผมอะไรเงี้ยแล้วก็ เกิดเหตุการณ์ต่างๆทำให้เราสองคนได้มาปรับความเข้าใจแล้วก็สุดท้ายเราจะลงเอยรักกันได้ไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
แล้วผมว่าการเริ่มรู้จักกันตอนแรกน่าสนใจมากครับ ก็คือเรารู้จักกันแบบไม่เห็นหน้ากันก่อนผ่านระเบียง ซึ่งเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่ข้างห้องแบบจีบข้างห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันน่ารักมากๆ แล้วก็ เราก็เริ่มเรียนรู้กันและกันต่อให้ character ของเราสองคนจะต่างกันมาก คนนึงเป็น extrovert คนนึงเป็น introvert ซึ่งแบบมันเหมือนขั้วตรงข้ามเนาะพี่เนาะแต่ว่าพอเรามาเรียนรู้กันแล้วมันอยู่ด้วยกันได้อย่างกลมกล่อม
รักกันโดยไม่ต้องเห็นหน้ากันนะรักกันด้วยนิสัย
น่ารักมากครับ
ต่อไปก่อน
ก็สวัสดีครับ ผมเขตธนพลหาไทยเดชาดุษฎีนะครับผมรับบทเป็นว่านครับ ก็ character ของว่านนะครับก็จะเป็นคนที่มีความเฮฮาที่สุดในกลุ่ม เป็นตัวที่แบบ ตัวเปรี้ยวที่สุดในกลุ่มอะครับผมแล้วก็จะ
ตัวเปรี้ยว
คิดยังไงกับเพื่อน ก็ต้องไปรอติดตามดูในซีรีส์ครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่อโอเล่นะครับ นายธนากรสังวานครับ ในบทก็รับบทเป็นเบียร์ครับ เป็นเพื่อนของกลุ่มก๊อตแล้วก็เป็นเพื่อนของว่านครับ ส่วนในเรื่องเนี่ย ตัวเบียร์ก็จะเป็นคนที่ เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนทั้ง ตัวของก๊อตแล้วก็ตัวของว่านครับ ส่วนในความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทาง VTV แล้วก็ในซีรีส์นะครับ ขอบคุณครับ
นักแสดงคนต่อไปเลยครับ
เลยคนสวย
ไม่มีคู่นะคะ สวัสดีค่ะพาว
สวัสดีครับ
อุ้ย
ขโมยคู่กัน
สวัสดีค่ะพาวนะคะ รับบทเป็นบิวค่ะ บทบิวก็จะเป็นเพื่อนสาวประจำกลุ่มนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ขี้โวยวายแล้วก็ รักเพื่อนนะคะ แล้วก็ มีความดีดค่อนข้างสูงอะค่ะ แล้วก็เป็นตัว กาวประสานใจเพื่อนด้วยค่ะ
กาวประสานใจเลย
ใช่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมหมิงนะครับ รับบทเป็นปีครับ ก็จะเป็นสัตวแพทย์คนหนึ่งในเรื่องครับ ก็จะมีความสำคัญอะไรในเรื่องหรือว่าจะมีการป่วนกับคู่ไหนหรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มีอีกค่ะมีอีกค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อปิ๊งนะครับ รับบทเป็นวินนะครับ เป็นนักร้องนำนะครับ แล้วก็เป็น เพื่อนกับมือกลอง นะครับ <laughs> ใช่ครับผมก็มาดูกันว่า วงดนตรีในเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับคริสมอนนะครับ รับบทเป็นเกมครับ เพื่อนสนิทของเดียว ครับ คุณทวด
กินหัวจริง
โอเค สวัสดีค่ะ พิมเพชรค่ะ พิมพรเพชรค่ะ รับบทเป็นเจนก็ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็น สาวแสบตัวจี๊ดแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าจี๊ดยังไงก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
เดี๋ยวเชิญผู้กำกับนิดนึงครับ
ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้ อันเล็กๆด้วยนะ
ซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ ที่สนุกมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนถ่ายทำน้องๆ ทุกคนก็ตั้งใจแสดงกันมากอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมว่าพอเคมีของทุกคนเข้าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันทำให้ ตัวซีรีส์เรื่องนี้มันดูแบบน่าสนใจและดูแบบได้อย่างแบบ ได้ดูทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีความสุขกับเรื่องนี้แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ยากง่ายยังไงในการดึงเคมีของนักแสดงแต่ละคนแต่ละคู่ออกมาให้มันดูแบบคือ
คือเอาจริงๆผม เห็น cast ตั้งแต่แรกอะครับ แล้วก็ อยากทำเรื่องนี้ก็เพราะว่าทั้งตัวทั้งคู่เลยนะครับ ที่เล่นเนี่ยครับ
ซีรีส์วายครั้งแรกออกไป
อ๋อเป็นซีรีส์วายครั้งแรกที่ทำด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันทำให้แบบว่าพอเห็นน้องเขาดูจาก cast ดูจากอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันต้องใช้อารมณ์เยอะมากอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้แบบว่าพอเขาเล่นออกมาแต่ละอย่างแต่ละซีนทุกอย่างเนี่ยคือมันออกมาแบบจากหัวใจจริง ๆอะไรเงี้ยครับ สนุกมากครับ
อันนี้ด้วยความเรื่องแรกของเราถ้าถามเรื่องความจิ้นของพระนายเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ความจิ้น
โอ้ก็จิ้นกันแบบ ทั้งตอนถ่ายแล้วตอนออกมานั่งอยู่ข้างนอกเขาก็กุ๊กกิ๊กนั่งอยู่ด้วยกันตลอดก็น่ารักดีนะครับ
ตอนถ่ายไม่ได้ตอนข้างนอกทำอะไรกันครับ
อ๋อก็ ต่อบทกันครับต่อบท
ซีน NC เป็นไงครับสำหรับเรื่องนี้
โอ้งดงามครับ
งดงาม ผู้กำกับบอกว่าโอ้
ร้อนแรงระดับเบอร์ไหน
มันมีกี่แล้ว
พี่กี่เม็ดพี่กี่เม็ด
ไม่กี่เม็ดเหรอครับ
เม็ดนะ
ก็หลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะครับ
ได้ตามภาพในของผู้กำกับเลยไหม
ได้เลยครับได้ทุกอย่างแล้วก็รู้สึกว่า เป็นความรักที่งดงามแล้วก็น่ารักมากๆอะครับ ครับ
ฝาก
ซีรีส์ได้ดูเมื่อไห
ก็อย่างที่ พี่พูด <laughs> ก็อย่างที่พี่ๆเขาบอกนั่นแหละครับว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่น่ารักมากๆดูง่าย แล้วก็ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับจะให้อะไรบางอย่างกับคนดูอย่างแน่นอน ไม่ว่าในเรื่องแง่คิดหรือว่ามุมมองการแบบทำความรู้จัก character ของผู้คนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รับรองว่าทุกคนที่ดูเนี่ยจะต้องมีรอยยิ้มอย่างแน่นอนครับ
ครับยังไงก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อเรื่องว่า Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม
พี่เขาบุกโลก
on air ทาง WeTV นะครับ เริ่มวันแรกตอนเอ้ยเริ่มตอนแรกวันที่ 8 นะครับ เดือนสิงหาคมปี
อืม
2567 ครับ ก็
<laughs> ปีนี้
ปีนี้ก็ถ้ามี VIP ก็ดูได้ 2 ตอนเลย สัปดาห์แรกก็อย่าลืม
ไปสมัครรอกันได้เลย WeTV ค่รับ
ใช ติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ เต็มที่มากครับ เย้